1 คะแนนและ1ดอกเท่ากับกี่บาทครับ กี่บาทนะ
กี่บาทคะ
กี่บาทไปประกวดนางงามมาแล้ว
แน่นอน
เป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าเราก็
เข้ารอบแล้วกับซื้อดอกไม้นะ นี่นะฮะ เป็นคือ501ดอกคุณชนะเลย
เอวเป็นเอวค่ะ ร้านอีค่ะร้านเอ ร้านเออะไรนะคะ ดูบนท้ายอ่ะ
นี่นะครับน้องเบอร์ 11 นะครับน้องไอระดาคำดีครับ เดี๋ยวรอบต่อไป น้องเน็ตมาในชุดสีเขียวไพรนะเป็นความรู้ใหม่ของพวกเรา เขียวไพรไปถึงเขียวตะไคร้ตะอะไรนะตะไคร้เหรอไอ้ตะไคร้เหรอไพร ไพร สวยดีนะ
หมู่ 14 น้องอิงไทยนาธิกาหมายครอบกลางอายุ 18 ปี สัดส่วน 31 24 37 ความสามารถพิเศษของเขาค่ะพี่นิว
อะไรครับ
รำ TikTok ค่ะ
รอยใน TikTok นะสาวนาฬิวุฒคนนี้นะฮะ งานการไม่ทำเอาแต่เล่น TikTok ตอกตอกตอก
สวยมาก
เอาแล้วสาวนาริวุฒ เดี๋ยวเรามาเดาว่าน้องเรียนอยู่มสุดท้ายครับ โอเคหยุด กรรมการเดินดูได้เลยนะครับ กรรมการเดินดูด้านหน้าได้เลยนะครับเอาได้เลยจากตรงนั้นก็ได้นะเห็นไหมเห็นไหม โอเค ไหนๆวันนี้เราไม่มีมงกุฎเราจะมอบมงกุฎนี้ให้เรากลับบ้านไปเลยนะ
เดี๋ยวแม่ต้อง มึงไปลงบึงนะ
กรรมการต้องเลือก8คนนะครับเข้าใจนะ กรรมการจะต้องเลือก8คนนะครับดังนั้น ถ้าเกิดใครได้คะแนนสูง ลำดับต่อไปนะเราจะให้คนรับดอกไม้ประกวดกันเองนะฮะ
สลับแถวกัน
สลับแถวเอาคนที่อยู่ด้านหลัง เริ่มครับ
หนองกบนั้น มี
อ่ะปรบมือให้กำลังใจน้องหน่อยฮะ
หนองกบนั้นมีคนงามหลายคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ สั้นๆได้ใจความครับหนองกบมีคน เพราะเราตอนนั้นตามข้อสัญญาบอกว่าใครเป็นสาวงามเบอร์บ้านโป่งห้ามมีแฟน เลยไม่กล้ามีเลย5 ปีแล้วเนี่ย
ไม่จริงนะคะสาวๆสมัครกันได้
ชูให้เขาเห็นด้วยนะฮะ โอเค ขอบคุณนะครับ น้ำอ้อยนะฮะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2018 ครับ
ตื่นเต้นแทนค่ะ
ตื่นเต้นตื่น ผู้ที่ผ่านเข้ารอบคนแรก เป็นตัวแทนจาก หมายเลข ขอเช็คก่อน ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 8ครับผม
หมายเลข8ค่ะ น้องเฟิร์นตัวแทนจากหมู่ 6 ค่ะ
ไปตรงกลางก่อนเลยครับ และค่อยไปทางหมู่ที่
นางสาว
6 นั่นเองฮะ และคนที่ผ่านเข้ารอบ คนที่สองขอแสดงความยินดีกับ ใคร 12 ครับ
หมายเลข12ค่ะ น้องบริงค์ค่ะธนินันท์จันบาตัวแทนจากหมู่ 1ค่ะ
โอ้โห ใจจะขาด หมายเลข 9
หมายเลข9ค่ะ น้องฝ้ายกัญญารัตน์บุญประสบนะคะ ตัวแทนจากหมู่ 4ค่ะ
และนี่คือสามคนสุดท้ายครับ
อยากจะแนะนำน้องๆทั้ง 3 คนนะคะ ในรอบนี้เป็นรอบสำคัญที่จะตัด
กินเลยครับ ใครจะได้ที่หนึ่งฮะ ผมไปถามย้ำนะครับจะได้ไม่ประกาศผิดนะครับ และรางวัลที่ผมจะประกาศในต่อไปนี้คือรางวัลเทพีนางสงกรานต์ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
กัญญารัตน์บุญประสบค่ะ ตัวแทนจากหมู่ 4ค่ะ
นั่นหมายความว่าหมายเลข 12 นะครับ เป็นรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครับ
สำหรับหมายเลข 12 นะคะ น้องบริงค์ธนินันท์จันบางค่ะ จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เทพีสงกรานต์ประจำตำบลหนองกบ สำหรับเทพีสงกรานต์นะคะ ประจำปี 2566 นะคะณตำบลหนองกบนะคะ จะได้รับโล่รางวัลสายสะพายเทพีสงกรานต์พร้อมเงินสดมูลค่า 8,000 บาทค่ะ
8,000 บาทนะครับเป็นทุนการศึกษานะฮะ และแน่นอนครับ ขอเสียงปรบมือให้กับรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครับ หมายเลข 12
หมายเลข 12 น้องบริงค่ะ ตัวแทนจากหมู่ 1ค่ะ
เชิญครับ น้องพริ้งนะ
เชิญน้องบริงด้านหน้าได้เลยนะคะ
จะได้รับทุนการศึกษาเท่าไหร่ครับ
สำหรับน้องบริงนะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 5,000 บาทค่ะ พร้อมสายสะพายและโล่รางวัลค่ะ
โอเคครับ ยอดเยี่ยมมากครับ และขอเชิญทั้ง 3 คนนะครับ ประกบนะครับถ่ายภาพครับพร้อมคณะกรรมการประจำปี 2566 ครับผม และนี่คือภาพแรกครับเดี๋ยวลำดับต่อไปขอเชิญผู้บริหารทุกท่านนะครับ ถ่ายพร้อมกันด้านบน